อ้าวขายอะไรคะคุณลูก คุณลูกโบอิ้งขายอะไรคะ ขายของ <laughs> เป็นไงชอบไหมชอบไหมชอบที่คุณครูซื้อให้ใหม่ไหม ชอบไหมคะ ชอบค่ะอย่ายักหน้าลูก ชอบค่ะ ค่ะ อ้าวหนุ่มๆขายอะไรกันคะหนุ่มๆหนุ่มๆหนุ่มปาล์มขายอะไรลูก ขายหมูกระทะกินมั่งได้ไหมคะ กินมั่งได้นะคะวันนี้ก็จะให้เด็กๆนะคะเรียนรู้การใช้สังคมเพื่อน กันใหม่นะคะคุณครูก็จะคอยสังเกตว่าเขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่เล่นเปลี่ยนแปลงไปไหมนะคะเพราะว่าการเล่นร่วมกับเพื่อนนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะเด็กๆต้องใช้ชีวิตนะคะร่วมกับผู้อื่นในสังคมนะคะโดยเฉพาะสังคมนี้เป็นสังคมที่ จริงๆแล้วไม่น่ากลัวค่ะแต่ว่าแต่ละคนได้รับการปลูกฝังเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันนะคะ ขายอะไรคะร้านนี้ ขายลูกชิ้น อ้าวรองหัวหน้าห้องขายอะไรคะ รองหัวหน้าห้องขายอะไรคะ อ้าว รองหัวหน้าห้องไม่ได้เอาปากมาวันนี้ ครับตะเกียบลูกตะเกียบเคียบคีบซูชินะคะอันนี้ก็คือของเล่นที่คุณครูเก่ง ซื้อมาให้ด้วยเงินส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเด็กๆน่าจะชอบแหละ
อันนี้
อยากให้เขาเล่นบ้างนะคะ
อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันไหนลูก
เนี่ย
ก็ปิ้งย่างไงบาร์บีคิวไง เอาไว้คีบเอาไว้คีบปิ้งย่าง
แต่อันนี้ไม่ได้ขายบาร์บีคิวดิ
เด็กๆเราทำข้อตกลงกันยังไงเด็กๆเราทำข้อตกลงกันยังไงลูกไก่ไหนตอบสิ
เอาไปเอาไป พ่อพ่อมันไม่
ฮะ เล่นแล้วต้องทำไม
เก็บครับ
เล่นแล้วต้องเก็บเข้าที่ใช่ไหมคะ ไหนใครขายน้ำปั่นบ้างคุณครูอยากกินสตรอเบอรี่ปั่น อ่ะใครขายน้ำปั่นบ้างคะ อ้าวหนูขายหมูกระทะไม่ใช่เหรออัมพล มีความสุขไหมคะ มีความสุขเมื่อเช้ายัง ไหนยิ้มหน่อย อะไรนะคะ
ยายเปิด
อ๋อเดี๋ยวไปซื้อไส้กรอกกับน้ำผลไม้นะ โอเคนะคะ อย่ายักหน้าโอเคค่ะ ค่ะไหนพูดดิ ค่ะ ค่ะด้วยลูก ค่ะ
รู้แล้ว
ค่ะสิลูก เออเนี่ยเก่งมากเลย very good อ้าวร้านนี้ขายคนเดียวเหรอเนี่ย ร้านนี้ขายคนเดียวเหรอเนี่ย นี่คุณครูมีกระติกไอ้คุณครูมีกรงกรงแมวด้วย เห็นเปล่า
โอ้ แมวค่ะ
รอ อ๋ออ่าอ่าอ่า
ครูขา
จ๋า
ค่ะ
อ้าวเอาไปใส่ลูกไปใส่ไปใส่
แล้วก็อันอันนี้ค่ะครู
อ้าวอ้าวไป อันอันนั้นมันที่หมอไม่ใช่เหรอเอาไว้เอาไว้ที่เดิมก่อนเอาไว้ที่เดิมก่อน
ใช่ค่ะ
เออเออเออ
เอาไป
โอ้โอ้โห อ้าวฝากเลี้ยงหมาด้วยนะโบอิง คุณครูฝากเลี้ยงหมาก่อนนะ
ครับ
ฮะ มันคือ ลูกชิ้น อ่ะ
ครูครับ
ตะหลิว ตะหลิวไหม
ใช่ครับ
มันคืออะไร อ๋อมันหักอยู่แล้วมันเป็นกระดูกเห็นไหมเนี่ยมันเป็นลูกกระดูกเห็นเปล่า
เอามาเอาไว้ตัดขี้ว่ะ
ไม่ใช่ <laughs> เอาไว้ตักกระดูก
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่าเล่นแรงๆนะเดี๋ยวของพังเพราะว่าอายุเรามันมันเยอะแล้วตอนเนี้ย
แล้วไปเอา
อ่าวันชัยวันชัยต้องเล่นกับน้องเบาๆนะลูกนะ
เดี๋ยวก่อน น้ำ เฮ้ย อันนี้เอาไว้ข้างล่างอันนี้เอาไว้ อันนี้เอาไว้ใครเอามาตัดผม
อ่ะดูความวุ่นวายนะคะ ระวังเนาะมันไม่คมแต่ว่าต้องระวังอืม